สวัสดีครับ ผม rosuck overzee วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้ว ก่อนที่จะรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ เพราะกว่า 98% ของคนดูที่ดูช่องผมยังไม่ได้กดติดตามนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงนางเอกสาวโบว์เมลดากันบ้างนะครับ ที่ตอนนี้ได้หมดสัญญากับทางช่อง7 สีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอหยิบยกเครดิตข่าวจากทางไทยรัฐมาพูดกันสักนิดนึงนะครับ โบว์เมลดา เป็นนางเอกชื่อดังของช่อง7ที่มีแฟนๆติดตามเป็นจำนวนมาก สำหรับโบว์เมลดาสุศรี มีผลงานละครให้ได้ติดตามมากมาย และล่าสุดช่อง7ต้นสังกัดของโบ ได้ส่งจดหมายเพื่อแจ้งว่าโบว์เมลดาได้สิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงของช่องแล้ว พร้อมกับบอกว่านักแสดงสาวอยากจะไปหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเอง โดยในจดหมายได้เขียนข้อความระบุไว้ดังนี้ คุณเมลดาสุศรีสิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD ขอแจ้งให้ทราบว่าคุณเมลดาสุศรีจะสิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงในเดือนพฤษภาคม 2563 สถานีได้หารือกับนักแสดงแล้ว ซึ่งคุณเมลดามีความประสงค์ที่จะหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตนเอง ในการนี้สถานีขอขอบคุณ คุณเมลดาสุศรีที่ได้ตั้งใจและทุ่มเทในงานที่ได้รับมอบหมาย อย่างเต็มที่ตลอดระยะเวลาการเป็นนักแสดงในสังกัดของสถานี ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับโบว์เมลดาก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ผมติดตามผลงานมาเกือบครบทุกเรื่อง ตั้งแต่เรื่องคาดเชือกและก็หลังจากนั้นก็ติดตามผลงานของนักแสดงคนนี้มาตลอด และถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากจะรู้ว่าโบว์เมลดาเคยแสดงละครเรื่องไหนกันบ้าง ผมได้รวบรวมข้อมูลและทำคลิปแยกเอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ที่ตัวไอที่ด้านบนสามารถคลิกไปดูได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่เท่านี้ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ